สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG ป้ายยาครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆครับจริงๆแล้วจะบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยมาถึงไม่ใช่ป้ายยาเฉพาะเพื่อนๆนะครับป้ายยาตัวเองด้วยครับเนื่องจากว่ามีดที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ เป็นมีดที่ผม แอบมองอยู่นานมากแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะครับยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสสักทีนะครับ เล่มนี้ ชื่อ Koenig รุ่น Arius ครับนะครับ อ่านออกว่า Koenig นะครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับ Koenig นะครับ Koenig นะครับไม่ใช่ Koenig นะครับ รุ่น Arius นะฮะ ตัวนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มีดผมนะครับเล่มนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์มาจากคุณ Jeed Lopez นะครับ เพื่อนสมาชิกในกลุ่ม EDC Thailand นะครับถ้าเพื่อนๆได้อยู่ในกลุ่มหรือว่าได้อยู่ในมาสักพักใหญ่ๆแล้วย่อมรู้จักท่านนี้ดีนะครับคุณ Jeed นี่เป็นนักสะสมมีดตัวยงท่านหนึ่งนะครับมีมีดสวยๆเยอะมาก โดยเฉพาะ Strider นะครับโอ้โหก็ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกเล่มเลยโพสต์ทีไรนี่ก็ มองกันตาปริบๆครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่คุณ Jeed โพสต์ไว้นะครับแล้วผมก็ไปคอมเมนต์มา หลังจากนั้นคุณ Jeed ทราบว่าเฮ้ยผม มี passion มี ความชื่นชอบในมีดเล่มนี้อยู่เลยนะครับก็เลยส่งมาให้ผมได้สัมผัสได้ลองจับลองถือนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับแล้วก็เรียนตามตรงนะครับเพื่อนๆครับคุณ Jeed กับผมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่า เรา พบเห็นกันในกลุ่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม EDC Thailand Strider Knife Thailand กลุ่มต่างๆนะครับที่ปนวนเวียนกันอยู่หลายๆปีนะครับก็ขอขอบคุณในความไว้วางใจนะครับ ส่งมีดราคาแพงๆมาให้ผมได้สัมผัสนะครับKoenig Arius ครับเรากลับมาดูที่ตัวมีดนะครับ Koenig Arius เนี่ยเป็นมีดแบรนด์จากฝั่งอเมริกานะครับ บริษัท ชื่อ Koenig นะครับเจ้าของเลยชื่อ Bill Koenig นะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี้ยเป็น เด็กหนุ่มชาวอเมริกันนะครับ แล้วก็ ก่อตั้งบริษัทนะครับ เมื่ออายุยังน้อยมากๆเลยนะครับเขามี ตัวบิลเองเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบ ในมีดนะครับแล้ว ก็มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะ สร้างมีดในแบรนด์ของตัวเองนะครับและเขาก็ทำสำเร็จในวัยเยาว์ด้วยครับเนื่องจากว่าที่บ้านเขาก็สนับสนุนด้วยนะครับ เขาทำงานหนักนะครับเก็บเงินซื้อเครื่องจักรนะครับ แล้วก็สามารถสร้างแบรนด์มีดของตัวเองได้ตั้งแต่อายุ 19 ปีครับ ก็เป็นที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับ Koenig นะครับ Bill Koenig นะครับมีฐานการผลิตเป็นโรงงานเล็กๆครับทำทั้งหมด in-house หมดเลยนะครับ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ production ของเขาออกมามีจำนวนไม่เยอะมาก ก็เลยทำให้ของในตลาดขาด นะครับ บิลมีโรงงานอยู่ที่ Boise Idaho นะครับ ก็ บ้าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักไอดาโฮนี่ก็ มี Chris Reeve ก็อยู่ที่นั่นนะครับ Chris Reeve Knife นะครับ เคยดูบทสัมภาษณ์เขาก็บอกว่า ของเขาเนี่ยอยู่ห่างกับ Chris Reeve Knife แค่ 15 นาทีเองนะครับ ประมาณนั้น มีด Koenig นะครับ ก็ผมชื่นชอบเพราะว่าหนึ่งคือรูปทรงของเขานะครับ ก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามนะครับ แล้ว ก็ ดูเส้นสายนะครับ มีความสวยงามครับ การออกแบบ ที่สวยงามนะครับ ไม่ได้ ไม่มันออกเกือบจะแฟนซีนะ แต่ว่ามันก็จะมีความเรียบหรูในตัวเองนะครับ และผิวงานทุกอย่างนี่มีความสวยงามมากๆนะครับ ผิวสัมผัสนะครับ finishing ทุกอย่างเนี่ยเนียบ เนียบกริบเลยนะครับ เขาก็ถึงบอกว่า มันเป็นมีดที่ perfection ครับ นะครับ สวยงามครับ สวยงามมาก ๆ ทีเดียวนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ เป็น generation ที่ 4 แล้วนะครับ ต้องถามว่าต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว generation ที่ 1 2 3 4 เนี่ยนะครับ มันต่างกันมากไหม แทบไม่ต่างเลยครับ ถ้า ตั้งแต่ทำรุ่น 1 2 3 4 มาเนี่ย คือถ้าเกิดคนไม่สังเกตจริง ๆ นะครับ หรือว่าไม่มีรุ่น 1 2 3 4 มาวางเทียบกันนะครับ ดูแทบไม่ออกครับ ทุกอย่างคือเหมือนกับจริง ๆทำออกมารุ่น 1 มันก็ perfect แล้วนะครับ สวยงามแล้ว perfect แล้วแต่ Bills ก็ มุ่งมั่นนะครับในการผลิตมีดที่เขาเรียกว่าเขาต้องการให้มีดของเขาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เขาก็เอา คอมเมนต์ต่างๆของ เขาเรียกว่าอะไรอะคอมเมนต์ต่างๆของผู้ใช้งานนะครับ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มเติมให้มีดของเขามีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ก็ รุ่นที่ 1 นะครับเขาก็จะเป็น ตัว Steel Insert ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างที่แยกได้ชัดๆนะครับ Steel Insert ตรงนี้เขาจะใช้น็อต2ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ รุ่น 2 3 จนถึง 4 เนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้น็อตตัวเดียวนะครับ เพียงแต่ว่ารุ่น 2 รุ่น 3อ่ะหัวน็อตตัวนี้จะใหญ่ จะ cutting frame ตัวนี้จะค่อนข้างกว้างนะครับ ตัว frame lock แต่ว่าพอมารุ่น 4 ก็ตัว frame lock ตัวนี้ก็จะเรียวเล็กลงนะครับ น่าจะช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ disengage ง่ายขึ้นนะครับ smooth ขึ้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่า เนี่ยนะครับ ร่อง frame lock ของเขานี่แบบ เล็กมากเลยนะครับ คือ machining ของเขานี่ สวยสุดยอดนะครับ แล้วทุกอย่างก็ chamfered หมดนะครับ แต่ก็มีคน คอมเมนต์นะครับ ว่าช่วงร่องนะครับ ตรง fuller ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ กับ ช่วงด้านหลังฝั่งนี้นะครับ มันมีความคมเล็กน้อยนะครับ บิลก็ พัฒนานะครับ ก็จัดการ ลบคมทั้งหมดนะครับ chamfer ร่องนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ ก็ทำนะครับ ตัว ที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น flipper ครับ ในรุ่นที่ 1 และ 2 นะครับ Gen 1 Gen 2 เนี่ย flipper ของเขาจะไม่ใช่เป็นทรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆก่อน รุ่นอันนี้คือ flipper ในรุ่น 3 และ 4 นะครับ เพื่อนๆดูหัว flipper เขานะครับ มันก็จะมีส่วนของ jimping ด้านบนนะครับ แล้วก็ curve ลงมา ไม่ได้สูงชันมากนะครับทำให้เวลา flip แล้วก็ค่อนข้างสบายมือนะครับ สบายนิ้วไม่เจ็บนะครับ smooth นุ่ม แต่ในรุ่นที่ 1 และ 2 ไม่ได้เป็นเช่นนี้นะครับ ตอนที่ออกมานะครับ ในรุ่น 1 และ 2 นะครับ เนี่ยครับ ตัว flipper เขาจะไม่มี jimping นะครับ แล้วก็ค่อนข้างแหลมนะครับ ค่อนข้างแหลมนะครับทำให้ ผู้ใช้งานก็บ่น นิดหนึ่งนะครับ ว่าเวลา flip แล้วเนี่ยมันบ่อยๆ แล้วก็จะเจ็บค่อนข้างเจ็บนิ้ว ตัวนี้เขาก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงมาให้นะครับ รวมถึง ในรุ่น 1 และ 2 เนี่ย ทาง Koenig นะครับ ใช้เหล็ก CTS 204P นะครับ แล้วก็ CTS XHP นะครับ แต่ปัญหาคือว่า เหล็กชนิดของมีดเนี่ยครับ มีระบุอยู่ในแค่ใบเขาเรียกว่าใบที่มันมากับมีดนะครับ ใบ COA ครับ Certificate นะครับ of Authentic แต่ว่าตัวบนตัวมีดเองเนี่ย หรือบนใบมีดเนี่ยไม่มีการ บอกตัวเลขไว้นะครับ บนใบมีดมีเลเซอร์แค่คำว่า ยี่ห้อ Koenig แค่นี้เองนะครับ นอกเหนือจากนั้นไม่มีนะครับ มันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาเรียก ที่ลูกค้า complain นะครับ เลยทำให้รุ่นในรุ่น Gen 3 และ Gen 4 นะครับ เขาก็จะทำ laser mark ไว้แต่ มองแทบไม่เห็นครับเพื่อนๆ มันเล็กมากๆเลยนะครับ ยังไม่มั่นใจว่า กล้องจะจับได้ไหมนะครับ นี่นะครับ จะมี laser mark อยู่ตรงนี้ครับ เล็กนิดเดียวนะครับ รุ่น 3 รุ่น 4 เขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเหล็ก M390 แล้วนะครับ เนี่ยครับ จะมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ เขาก็จะไม่ได้บอกด้วยว่าจะเป็น gen ไหนนะครับ จนมารุ่น 3 รุ่น 4 เนี่ยครับเขาถึงจะเริ่มมีการเลเซอร์นะครับว่า ขออนุญาตนะครับ หาไฟฉายก่อน ไม่ทราบเพื่อนจะเห็นไหม นี่นะครับเลเซอร์อยู่ด้านในนะครับ ว่า ถ้ามองเลเซอร์จริงๆ คือเลเซอร์อยู่ frame ด้านในนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถมองทะลุด้าน เขาเรียกว่าอะไรอะ มองทะลุตัวคลิปลงไปได้นะครับ เห็นแล้วนะครับ เนี่ยจะมีเลเซอร์อยู่ได้เขียนว่า Gen 4 นะครับ B1 อะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นบอกให้รู้ว่าบอกให้ทราบว่าอันนี้คือมีดรุ่น Gen 4 นะครับ ผลิต ไอเรื่องโค้ดที่ผมต้องไป decode อีกทีนะ แต่ว่าก็เข้าใจว่า B1 นี้ก็น่าจะหมายถึงปีนะครับ แล้ว ก็เดือนนะครับ ช่วงผลิตนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น ว่าเป็น batch ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก ด้ามดีไซน์ทั้งหมดนะครับมีความสวยงามลงตัวนะครับ เวลาจับล็อกเข้ามือดีมากนะครับ ไม่มีส่วน hard spot ไม่มีคมไม่มีอะไรใด ๆ นะครับ เป็นมีดที่ไม่มี jimping แค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ กับตรงส่วนของ disengage lock นะครับ ด้านบนด้านหลังไม่มี jimping นะครับ ตัวนี้เขาจะมีเป็นร่องมือนะครับ เวลาเราจับมีดลักษณะนี้เนี่ยสามารถวางนิ้วโป้งไปได้สบายมาก หรือเวลาที่เราต้องการ control ใบมีดนะครับ ตรงนี้มันก็เป็น ramp อย่างเงี้ยสามารถวางมือได้สบายนะครับ เป็นมีดที่จับถือผมว่ามันเป็นมีดที่จับถือได้สบายมากๆครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมี back spacer สำหรับห้อย lanyard นะครับ จะห้อยหรือไม่ห้อยก็ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่มัน refer ถึงกันนะครับ กับ fuller ด้านหน้านะครับ ตัวนี้มี jimping ที่ back spacer นะครับ ช่วย grip บางทีเวลาที่เรา flip มีดนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่อุ้งมืออย่างเงี้ยครับทำให้จับแล้วมั่นใจขึ้นนะครับ หรือในส่วนของ when do reverse grip อย่างนี้นะครับ ก็ทำให้จับแล้วจับถือมั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นมีดที่สวยงามลงตัวครับ ใบมีความหนานะครับ แต่ว่าเขารุ่น Arius เนี่ยนะครับเขาเจียเป็นแบบ hollow grind นะครับ และเป็น hollow grind ที่สูงทำให้พอมาถึงด้านล่างปุ๊บเนี่ยคมมีดเนี่ยบางเฉียบนะครับ ก็บางคนเขาเห็นสันมีดแล้วนึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันใช้งาน slicer คงไม่เหมาะนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าบางขนาดนี้เนี่ยพอๆกับพารา2เลยนะครับ พอๆกับ PM2 ของ Spyderco ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเป็น Hollow Grind ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนของ Swedge ก็ทำออกมาได้สวยนะครับ เพื่อนลองดู นี่ Swedge นี่ก็ไม่ได้เจียแฟลตนะครับ เจียเป็นลักษณะของ Hollow ด้วย งามมากครับนะครับ สมชื่อครับ แล้วก็นี่ครับจับถือสบายมากอะครับ เวลาจับเข้ามามันรู้สึกว่ามันล็อกเข้ามือนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ ล็อกเข้ามือมากๆ สวยงามครับ ส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น full size นะครับ เป็น full size folder นะครับ ใบ 3.5 นิ้วนะครับ ความยาว overall 8.5 เลย ด้ามค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็อ้อเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดไปคือArius นะครับ Koenig Arius เนี่ย ใน Gen 1 และ Gen 2 รุ่นแรก ๆ นะครับ จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีการ milling นะครับ แต่พอมา Gen 3 Gen 4 เนี่ยเขามีการ milling ด้วยนะครับทำให้น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ พกพาสะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเหลือไม่ถึง 5 ออนซ์นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะไปถึง 6 ออนซ์กว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเทียบไซส์ดูนะครับ ขนาดก็น่าใช้ครับ เนี่ยเทียบกับพารา2นะครับ และพารา3 เทียบ pivot นะครับ เทียบกับพารา2เนี่ยใบมีขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ส่วนด้ามจะยาวกว่านะครับ ยาวกว่าพารา2นะครับ ส่วนพารา3นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ต้องห่างกันชัดเจนนะครับ เทียบกับ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบกับมีดที่ ใกล้เคียงกันนะครับในเลนก็เทียบกับ XM18 นะครับ XM18 Flipper นะครับ มีขนาดใกล้เคียงเช่นกันครับ นะครับ ส่วนใบ 3.5 นิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็ใบก็เท่ากัน แต่ด้านท้ายด้ามนะครับ ทาง Arius จะยาวกว่านะครับ เทียบกับ CRK Inkosi นะครับ Last Inkosi ตัวนี้ นะครับ มีความยาวใบใกล้เคียงกันครับ ส่วนด้ามก็เช่นกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลย ด้ามจะยาวกว่า Inkosi เล็กเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเทียบกับ ตัวนี้ อันนี้เป็น Shirogorov นะครับ 95 นะครับ ก็มีความใกล้เคียง แต่ว่า Shirogorov นี่ใบจะยาวกว่านะครับ แล้วก็จะมีความแคบมากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าความใกล้เคียงอะ ตัว Arius กับ XM18 Flipper นะครับ มีความใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับ ความหนาใบนะครับ ก็ใกล้ๆกันครับ ความหนาใบก็ใกล้ๆกัน นะครับ ความกว้างของใบ นะครับ ความกว้างของใบก็แทบไม่ต่างกันนะครับ แต่ความหนาด้ามเนี่ย ตัว Arius นี่น่าจะพกพาสบายกว่านะครับ ของทาง XM มันจะออกเป็นเหลี่ยมๆหนาๆหน่อยนะครับ ในขณะที่ ตัว Arius เนี่ยนะครับ ด้ามจะเป็น contour นะครับ นี่นะครับจะมีความโค้ง หน้าหลังเลยเป็น contour นะครับ เวลาจับแล้วมันเข้ามือครับ และยิ่งร่องที่เขาทำไว้นะครับร่องจับเนี่ย มันให้ความรู้สึก ergonomy มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดรุ่นหนึ่งที่ สวยงามลงตัว แล้วก็ นี่นะครับ drop shut นะครับอ๋อลืมแจ้งไปตัวนี้นี่ run on ceramic bearing นะครับ ก็ smooth มากครับ drop shut ได้เปิดปิด flipper ได้นะครับ แล้วก็ใครชอบ Spidey Flick นะครับ ก็ได้เช่นกันนะ Spidey Flick ก็ง่ายนะครับ หรือจะเป็น thumb เปิดก็ได้นะครับ work ทั้งนั้นนะครับ work หมดเลย Detent เซตมาได้ดีครับ ดีเยี่ยมนะครับ เรื่องเปิดปิดและความ smooth นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่าถือว่าทำออกมาได้ perfect ครับ ก็เขาเรียกว่าสมแล้วครับที่เขาเรียกว่าเป็นมีดที่ perfect เล่มหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเรื่องของรูปลักษณ์นะครับว่าชอบไม่ชอบอย่างไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับ ว่าชอบไหมนะครับเพราะเล่มนี้ผิวก็ทำเป็น brass หมดนะครับ ก็บางรุ่นเขาก็จะทำผิวมีผิวด้านแฟลตเป็นซาตินก็สวยนะครับในขณะที่ส่วนที่เจียก็จะเป็น brass อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามครับพวกนี้จะมีด้ามเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวที่มันเป็น full custom เลยก็มีนะครับ แล้วก็มีตัวที่ไม่มีตัว flip ก็มีนะครับ เป็น non flipper ก็มีนะครับ เล่มนี้คุณ Jeed น่าจะเปลี่ยนตัวน็อตมาด้วยนะครับ น่าจะซื้อน็อตแต่งมาเพิ่มนะครับ มาแต่งเปลี่ยนน็อตด้านหลังเป็นไทเทเนียมสีน้ำเงินนะครับ ถ้า standard มา standard เลยเนี่ยจะมีแค่ตัว back spacer อย่างเดียวที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ anodize มา ส่วนตัวน็อตก็จะเป็นสีเงินธรรมดาครับ ตอนนี้ก็จะมีแอบแต่งมาเล็กน้อยนะครับ ตามประสาของคนรักมีดที่ใช้เดิมๆไม่ได้ <laughs> นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ เล่มนี้กับ Koenig Arius นะครับ สวยงามมาก ๆ ครับอ้ออีกหนึ่งอย่างนะครับ เล่มนี้นะครับใช้ Torx เบอร์ 8 นะครับ ในการ disassemble นะครับ ทั้งตัว pivot ตัว steel insert นะครับ แล้วก็ตัว nut ด้านหลังนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ใช้ Torx 8 ตัวเดียวขันได้หมดนะครับ ก็ดีครับสำหรับมีดบางรุ่นนี่ โอ้โห เล่มหนึ่งต้องใช้ Torx ถึง 3 เบอร์หรืออะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้นี่คือเบอร์เดียวใช้ได้ทั้งเล่มนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาก็น่าจะคิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ Torx เบอร์ 8 เป็นตั้งแต่เบอร์ 8 ขึ้นมาผมว่าเป็นไซส์ที่กำลังแข็งแรงนะครับ เบอร์ 6 ผมว่าแอบเล็กไปหน่อยนะครับ สวยงามครับเล่มนี้ก็ขอบคุณคุณ Jeed อีกครั้งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆครับถ้า คนไหนสนใจนะครับ ก็ลองไปตามหากันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องอย่างที่บอกครับต้องไวหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บส่วนใหญ่ก็หมดเกลี้ยงครับ ต้องไปตามหาใน secondary market กันนะครับ วันนี้ผม chubbyONG กับ Koenig Arius นะครับ ก็ น่าจะพอแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามดูว่าคลิปต่อๆไปผมจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆอีกครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ